สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ วันนี้นะคะก็รอลุ้น rebound ต่อนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,658 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แกว่งตัวในกรอบ 1,657 ถึง 1,665 ค่ะ ราคาทองคำนะคะมีการปรับตัวขึ้นต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ลงไปค่อนข้างแรงนะคะ ไปแตะแนวรับสำคัญบริเวณ 1,650 ก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะมูลค่าการซื้อขายยังค่อนข้างเบาบางนะคะ เนื่องจากรอดูผลการประชุมของเฟดในคืนวันนี้ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ต้องรอดูว่าผลจะเป็นอย่างไร ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังคาดว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะไว้ รวมไปถึงยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้ามีการกระตุ้นมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นผลดีต่อราคาทองคำค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะการที่สหรัฐมีมุมมองเชิงบวกที่มากขึ้น อาจจะส่งผลกดดันให้มาตรการดังกล่าวนะคะไม่มีก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากไม่มีมาตรการดังกล่าวนะคะ อาจจะเป็นผลกดดันต่อราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงต่อได้ ขณะที่มีปัจจัยบวกเล็กๆนะคะ หลังจากที่สเปนนะคะได้รับอนุมัติเงินช่วยเหลืองวดที่ 2 แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ผลออกมาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นผลบวกต่อค่าเงินยูโรและราคาทองคำต่อไปได้ค่ะ ซึ่งนะคะในคืนวันนี้จะมีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเขต 20 เมืองเดือนพฤศจิกายนรวมไปถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประกาศออกมานะคะ ซึ่งตัวเลขนะคะค่อนข้าง mix กันนะคะ คือดัชนีที่อยู่อาศัยเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น ในขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวลดลงนะคะ อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้ในคืนวันนี้ค่ะ แต่ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่ลงไปทำ low 1,650 ก็ rebound กลับขึ้นมานะคะ แต่การ rebound กลับขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ ตัว indicator เริ่มส่งสัญญาณ overbought แล้ว อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาเล็กๆนะคะ แต่ถ้ายังสามารถสร้างฐานเหนือ 1,657 1,650 เนี่ย ก็อาจจะมีการ rebound ต่อเนื่องขึ้นไปได้ค่ะ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเรานะคะ ก็คือบริเวณ 1,673 นะคะและ 1,680 ต้องดูว่า 2 แนวนี้นะคะ ในการ rebound ขึ้นครั้งนี้จะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าหากผ่านไปไม่ได้นะคะ แนวโน้มเชิงลบยังคงมีอยู่นะคะ และอาจจะลงมาทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมก็ได้ ก็ต้องคอยระมัดระวังการลงทุนในครั้งนี้นะคะ คือทำกำไรในระยะสั้นกันไปก่อนนะคะ โดย trading ในกรอบวันนี้ให้แนวรับแนวต้านนะคะ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,675 1,680 และแนวรับ 1,657 และ 1,650 ค่ะ อย่าลืมนะคะดูการขึ้นไปของราคาทองคำนะคะ ว่าผ่านแนวต้านหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ผ่านนะคะ ต้องอาจจะทยอยขายทำกำไรบางส่วนออกมาก่อนนะคะ เนื่องจากแนวโน้มขาลงยังไม่ได้จบชัดเจนค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ